สวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนกับผมโค้งสุดท้ายแล้วเมื่อนี้กับวันที่สิบหกแล้วสี่โมงแรงกับเมื่อเพ่กันแล้วที่มาตามแนวทางของสร้างคมกัน ว่าเพิ่นสิย่ำตัวใดเพิ่นสิฝันดีบ่เนาะพี่น้องเนาะสิฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขาอีกบ่บัดนี้บัดนี้สร้างเพิ่นก็สิบ่ได้ฟ้อนออมเฮียนเนาะเพราะว่าเพิ่นแล้วเลยเนาะแม่นบ่เพิ่นแล้วแล้วส่งงานแล้วแม่นบ่เพิ่นส่งงานแล้วเพิ่นบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นไปหาเลาะซื้อเลขบ้านเพิ่นเฮียนเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆแหละพี่น้องข้ามกันหลังเดียว เพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวโทรตามว่าตอนนี้อยู่ไสไปซื้อเลขตัวใดพ่อสร้างอยู่ไสพ่อสร้างอยู่ไส
โอ้มาซื้อเลขอยู่
โอ้ซื้ออยู่ในบ้านนี่บ่
ครับ
โอ้ไปจัดตัวใดเดี๋ยวนี้
จัดสิบเจ็ดนั่นละ
โอ้ไปจัดสิบเจ็ดนักนักนักแน่นๆนี่ก็คือสิบเจ็ดแม่นบ่
ครับผม
โอ้ซื้อแล้วบ่
ซื้อแล้ว
ออกสร้างนี้แล้ว
สิกลับมาบ่นี่
มากำลังสิไปนี่อะไรเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวทาสั่น
เจ้าอยู่ไสนี่
อยู่เฮียนงานเฮียนหมองเฮ็ดหมองเฮ็ดงานนี่ล่ะ
โอ้ครับครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้แหละซื้อแล้วแล้ว
มามามา
ครับครับเอามามา
เอาไส้มาแล้วเอาไส้มาแล้ว
โอ้
เอามาเท
เฝ้ามาเทว่าท่าน
ครับครับ
พูดไหล
คือแล้วแล้วว่าท่านโอ้หนักสิบเจ็ดสร้างคมเพิ่นหนักสิบเจ็ด
ผมไปอัดอีกได้
ฮะไปอัดตัวใด
ว่านนี่ นึงเก็ตนี่ละ
หนึ่งเจ็ดบ่โอ้เสียดายมื้อเช้าบ่ได้ซื้อ
ครับ โทรไปอันชลบุรีอีก
โอ้
บอกเมียอีกหนึ่งเจ็ด
โอ้ไปอัดสิบเจ็ดโทรไปบอกพี่พี่น้องทั้งลูกทั้งเมียอีก
ครับ
โอ้เป็นไดฝันดีบ่ก็ยัง
ก็เลขเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าเพิ่น
เออเออเลขสร้างคมนี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันซ้ำอีกเลยเพิ่นว่าเพิ่นฝันได้สามเลขมันออกหกหกหนึ่งเจ็ดแล้วว่ะ
โอ้เราฝันน่ะ
เราฝันเพิ่มอีก
โอ้เราบ่แม่นฝันเพิ่มเราฝันย้ำ
มือ อะไรอะมือมือมือเก็บงานมือแรกกันล่ะเพิ่นเพิ่นบอกผมไปอัดเลยหนึ่งเจ็ดไปอัด
หนึ่งเจ็ดที่โอ
อัดแต่มัน้เต็มเลยของเจ้าเจ้าเอาแค่หมื่นเดียวนึงเจ้าไปเพิ่มอีกหาพันว่าซั่นไปเสียวน้ำเพิ่นเป็นแสนเพิ่นบ่ให้ว่าซั่นผม
โอ้อันเจ้าบ่ให้โอ้เอาเป็นแสนปาดโอ้แสดงว่าอันนี้เพิ่นไปเพิ่นก็ไปอัดสิบเจ็ดตัวสั่นโอ้
งามอัดก็คักอยู่
เนาะ
มาบ่วงเขาวิ่งซะบ่จัก
อืมบ่เรียกมันก็บ่แน่ลางเทียนก็มาตัวมันบ่ดังนี่ล่ะมันจะออกปองขาดแม่นบ่เลขเขามันดังเก้าเก้าสามห้าสามแม่นบ่เก้าศูนย์แม่นบ่มันก็สิมามันสิออกปองขาดนี่ล่ะ
ว่ากันได้
ปลาคอใหญ่มันสิปีนเผาบัดนี้ล่ะ
เดี๋ยวแต่สำนักแหม่สำนักนั่นก็ว่าตัวนี้สำนักนี้ก็ว่าตัวนั้น
อ่าแม่น
ก็จักว่าสิอันเล่นน้ำตัวตัวใดแน่ทรายเต็มยัดแล้วเราคิดอยู่อ้าวทรายมาตอนไหนคือบ่มีทราย โอ้ย
แม่นแล้วบอกโทษไปโลดดอกเออ บ่โทษก็พอดี้ละกลับไปก็
โอ กาว่าสิอัดสิบเจ็ดเป็นแสน เขาบ่ขายให้
บ่ให้แล้ว
ปาด
ผมบอกผมจะย้ำอีก
ไปอัดคักคักตัวใดเดี๋ยวนี้
ฮะ
ไปคักคักตัวใดเดี๋ยวนี้
นี่เด้
หนีฮอดหนีฮอดงานไป
นี่ยังไงล่ะเพิ่นมาซ่อมมันไฟมันเอาน้ำหัวหมู่ขึ้น
อืม
เปิดกล้องแล้วบ่ดิ
เปิดแล้ว
นี่เด้อัดตัว
ใส่อัดตัวใดให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝันไม่ล่าสุดนี่ นี่
หกหนึ่งเจ็ดน่ะ
อ่า
โอ้ฝันไหม
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
บอกว่าเอานี่ละเอานี่ละแจ้งมันมันชัดอยู่ดอก
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้เพิ่นฝันใหม่ๆ
อืม
ฝันเว้าอยู่นี่ฝันเมื่อคืนนี่บ่
มือวันศิลไหม
โอ้มือมันพระ
ครับ โอ้แดด มามาห่มได้ปะ
หืม
ห่ม
บ่มันบ่แดดนี่นั่งมานั่งนี่ก็ได้นี่มันบ่แดดดอก
เจ้าชียืนมาเจ้านั่งหันละ
เห็น เห็นอยู่ดอก
เอาเอาความฝันนำมา
เอาก็เอามามาถามมาย้ำความฝันนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
อ่า
อืม โอ้ฝันฝันคักจี
เอาเอาลั่งนี่แหละเป็นนั่น สนุด
เอาไปไว้เฮียนนำนี่เด้อ
ก็เอาไว้นี่แหละครับหนางาน ไอ้ ฝันนั่นมือวันศิลมันมากลางคืน
แม่น
คนห้องใส สร้างถือบ่เลขว่าท่าน
อืม
เลขล่างออกหาสามมาท่าน
เลขล่างห้าสาม
ครับ
อืม
อ่าบัดทีนี้ผมเลยห้องใส่อีกเลขบุญออกตัวใดหกหนึ่งเจ็ดว่าท่าน
หกหนึ่งเจ็ด
เออถือบ่ว่าท่าน ว่าถืออยู่แล้วแต่ว่าผมบอกถือเบอร์ท้องดอกผมว่า
โอ้ถือเบอร์ทอง
ครับท่องท่องอีหลีนะซื้อซื้ออะไรได้ท่องอีหลี
โอ้ย โอ้ยสิบ่สิบ่สิบ่แม่นจะบ่ฮะ
ว่าผมก็กอบเอาอัน
อุ้ย ฝันว่าถือเบอร์ทองไหมเนาะ
บ่ท่วง
กำเต็ม
เออ
อัดแล้ว
กำมือเลยนะ
หกหนึ่งเจ็ดร้อยหนึ่งเต็มๆบ่กลับแล้วพร้อม
โอ้บ่กลับติ
อ่ะอันนี้คือฝันไม่ล่าสุด
อืม
มือวันศิลนั่นเลย ว่าแต่ก็บาทนี้ ถือก็ถือเบอร์ท่องผมก็กอบเอามันมา เต็มมือ
โอ้ได้ได้โยนบ่ทองนี่
สองกอบ ได้ใส่มือเลยกอบใส่มือเต็มมัน
อืม
อาญาเลยโอ้ถือหลายแล้วเบอร์ท่องเนาะผมว่าจริง ในฝันน่ะนะ
โอ้ ในเอ่อในฝันป้าจนได้หอบเอา
มันบ่ได้ท่องดีนะ
ครับ
ดีแล้ว
ได้เงิน
ดีแล้วฝันว่าได้ทองดีแล้วได้เงินแล้วโว้ย
คันฝันว่าได้เงินนี่
ผมก็จัดนี่ละบันเลยไป
ก็ที่ไปมืออันที่ไปมาบางนึงนี่
ครับผม ตัวตัวตัว นี่นี่กับตัวนี้หนึ่งตัวหนึ่งนี่นี่
ตัวสิบหก
ครับผม ตัวนี้นี่รีผมแบบ
แต่ว่าหนักๆนี่ก็คือตัวหนึ่งเจ็ดเนาะ
ครับผมเห็นแถวนี่ละ
แต่ว่า เออก็คือหนึ่งเจ็ดแหละเพราะว่าเพราะว่ามันฝัน
นี่ ครับ มันฝันตรงกันคือกับงวดเก้าศูนย์สามไหม
เออ เอามาเอามันคือตรงกันครับอันอันเลขคำนวณสูตรที่สองท่านี้ไหมสูตรสามตัวไหมเนาะ
ครับ
มันตัวเดียวกับมันผิดตลักร้อยอย่างตัว
ครับ
โอ้
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ชัดเจนดีอยู่ดอกตัวใหญ่อยู่ตัวหนังสือเพิ่น
อ่า ครับ
ลั่งกับเบี้ยงลั่งบักใหญ่หนึ่งอย่าว่าบ่เห็นเด้อ
หัว เนี่ย
นี่ล่ะขัง
เออแม่นเออแม่นของนี่ล่ะของขลังลั่งกับเบี้ยง
อ่า
ลั่งกับเบี้ยงกับอันถุงปูนนี่
นี่ละฝันไม่ล่าสุด
หกหนึ่งเจ็ด
ครับ
เนาะเอาฝ่าวๆเด้อพี่น้องเด้อป้าที่โทษป้าคือจัดหนักแท้ป้าดเอา
ลอตเตอรี่ก็มีตั้งแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
รถรถ โอ้ลอตเตอรี่ได้เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
บ่อันก็มีแต่หนึ่งเจ็ดซั่นดอก
โอ้ลอตเตอรี่ได้แต่หนึ่งเจ็ดน่ะ โอ้แสดงว่ามั่นใจครับ
คุณเด้
อ้าวสั่งสั่งจัด
ป้าด
เบิดทีมเลย
สี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ด
โอ้สี่หนึ่งเจ็ดหาหนึ่งเจ็ดป้าดลอตเตอรี่ได้แต่ลอตโอ้ลอตเตอรี่ โอ้เพิ่นเอาสิบเจ็ดตัวเดียวบ่กลับเลยตัวนั้นน่ะ
ว่า
ป้าซื้อลอตเตอรี่บ่กลับ
อ่า
บ่กลับเจ็ดหนึ่งเลยเอาตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด
มิตรผมแหละครับผู้เดียว
โอ้ลอตเตอรี่กลับได้ได้ยนบ่
ได้ผมเอา ห้าหกใบละ
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เอา
มักคูนี่นะเดี๋ยว
เออ มาคูนี่
มักตัวนี้สร้อยนะ ผมสร้อยคูนี่แหละคูเลขฝัน
แต่เลขคำนวณนี่แม่นสิมาสิบงวดกับตัวเก่าตัวเดิม
ครับ โตเดิม
แต่ว่ามาเน้นย้ำให้ก็คือตัวมักคักๆคือหนึ่งเจ็ดมันมาตรงกับเลขความฝัน
ครับ ครับผม ครับ
เนาะ หกหนึ่งเจ็ดเออแต่ว่าเขาห้องบอกว่าหาสามมันบ่เพียเพียเอฟซีเพิ่นมัก
ห้องบอกว่าหาสามหาสามออก
เลขล่างเลขล่างออกหาสามมันบ่
เลขล่าง ครับ
โอ้
อืม บ่เขียนลงแล้วมันบ่
เอาพี่น้องฟังเอาแล้วมันสิหลายตัวเนาะ
มันมันบ่อยู่ในสูตรคำนวณผมเลยบ่ค่อยเขียนลง
เออบ่เขียนลงก็ได้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเอาถ้าเพิ่นมักหาสามสามหาใครเพิ่นฟังเอาเพราะว่าพอสร้างเพิ่นก็เว้า
อืม
ชัดเจนดีอยู่เว้าแห้งเว้าดังดีอยู่
ไอ้ แต่ได้ยินว่ากันแล้วบ่บ่มีแต่มือแรก
อืม อืมตัวใด
หาสาม
โอ้ย บ่กันมีมีอยู่
บ่โอ้ใช่อยู่
อืม บ่กันมีอยู่
อ่า
อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม
ครับ
มักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อย่าหวังหลาย
เอ้ยแม่นแม่นครับ
อกหักคักมัน
เออแม่นอย่าหวังหลายมันสิหักอกมันสิอกหัก
อ่า
อย่าหวังหลายแม่นบ่พอสร้าง
ครับผม
เออเฮาก็จะเสียมันเลย
แต่ยามได้มันก็สิมาเองดอกยามเรามีดวงมันมีคักๆอ๋อก็คือผมเนาะ
โอ้ ยามดวงเฮามีมันก็สิมาเอง
นอนนอนอยู่ฝันว่ารถ
อืม
รถมาตำพอไส้ลง
อืม
มานี่
อืมฟังมันกัน
รถมัน
เออ
ไหลลงไปข้างล่างของคลอง บาดนี้อันไฟพันไหม้ลุกบึ้มๆอันนี้มีแต่ว่าอันพอไส้อันได้ห่วงมา โอ้เงินคันนี้ตายซื้อห้าศูนย์อย่างเดียว
อืม
บ่กลับซ้ำได้
ซื้อหาศูนย์อย่างเดียวบ่กลับ
ลอตเตอรี่สองใบครับ
อืม
โอ้ตายแท้ๆเพิ่นนี่ว่าห้าศูนย์คักๆ
เออ
เอาพอสร้างขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณครับให้พี่น้องเฮาสี่โมงนี่ให้มันมาแห้งๆเนาะ
ครับครับผม ครับผม
เอาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้รวยๆกันสู้ผู้สู้คนฝากกดไลค์
แบบยามที่ถือมันเป็นจั่งซั้น
กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม